I get those goosebumps every time. I need the Heimlich, throw that to the side.
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์เอ่อคนในโรงเรียนเกี่ยวกับการแสดงออกทางเพศครับ สวัสดีครับ คุณชื่ออะไรครับ
ชื่ออโนไทยค่ะ
ครับ คุณคิดว่าเกย์กับกระเทยมีการแสดงออกทางพฤติกรรมทางเพศอย่างไรครับ แตกต่างกันอย่างไร
แตกต่างกันอย่างไรใช่ไหมคะ กระเทยเขาจะชัดเจนว่าเขาต้องการเป็นผู้หญิงนะ แต่เกย์เขายังปิดกั้นตัวเองไว้อยู่เนาะยังยังยังเก็บไว้ข้างในอยู่ไม่ได้ชัดเจนเหมือนกระเทยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณชื่ออะไรครับ
มดค่ะ
คุณคิดว่าเกย์กับกระเทยมีการแสดงออกทางพฤติกรรมทางเพศแตกต่างกันอย่างไรครับ
แตกต่างกันค่ะ กระเทยจะออกไปทางแต่งตัวแนวผู้หญิงแบบแนวผู้หญิงมากๆค่ะ แต่ว่าเกย์จะเป็นคนที่อ่าชอบเพศเดียวกันก็จริง แต่ว่าไม่ได้แสดงออกถึงกิริยาท่าทางมากขนาดนั้นค่ะ ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ออกถึงขั้นที่แต่งหญิงไว้ผมยาวอะไรกันนะแต่ว่าก็ดูแลรักษาตัวเองเหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ